ว้าวอันตรา เธอนี่ฉลาดจริงๆเลยนะ วางแผนจับลุงจนได้นะเธอนะ อย่าคิดว่าเธอน่ะฉลาดไปมากกว่าฉันเลยนะรู้หรือเปล่า ที่จริงแล้วลุงนั่นแหละที่หัวอ่อน ทั้งที่เกิดเรื่องมากมาย แต่ว่าลุงเขาน่ะก็ยังคอยเชื่อใจเธออยู่เสมอ ทั้งที่เกิดเรื่องขนาดนี้เขาควรจะเลิกเชื่อใจเธอนานแล้ว
Guddan นี่เธอทำอะไรนะ
บอกเรามาสิคะหมอ หมอโดนจ้างมาเท่าไหร่เหรอคะ อันตราเขาใช้เงินเท่าไหร่ฉันขอเดากันแล้วกันนะอันตราคงจะขู่ที่จะฆ่าครอบครัวหมอสินะและถ้าหมอไม่ทำเนี่ยก็คงจะต้องลำบาก ตอบฉันมาสิคะหมอ
นี่คุณพูดอะไรของคุณน่ะ ทุกอย่างที่ฉันพูดเป็นเรื่องจริงนะคะถ้าหากว่าคุณไม่เชื่อเนี่ยก็เรียกหมอคนอื่นมาได้เลยนะคะให้หมอมาตรวจใหม่ก็ได้เลยค่ะ นี่คุณคะนี่เป็นเรื่องในครอบครัวจะลากหมอมาเกี่ยวด้วยไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ ฉันจะไม่ยอมโดนต่อว่าแบบนี้เด็ดขาดฉันขอตัวละค่ะ
นี่มันเป็นแผนใหม่ของเธอสินะเธอจะแสดงละครอีกนานแค่ไหน เธอพยายามจะทำอะไรของเธอกันแน่
พอได้แล้ว Guddan เธอพูดอะไรเนี่ยนั่นหมอประจำตระกูลของเราเลยนะเรารู้จักหมอมาตั้งหลายปีแล้ว Guddan ชะ อย่าเข้าใจว่าเธอกำลังเสียใจ Guddan ตอนแรก เธอบอกว่าเคียมียาพิษแล้วตอนนี้ก็โทษหมออีก เธอจะกล่าวหาคนอื่นตลอดเวลาแบบนี้ไม่ได้
แต่ว่าแม่คะแม่ฟังก่อน
ขอละ Guddan หยุดเถอะนะ ฉันรู้ว่าเธอเนี่ยอยากให้ฉันไปจากบ้านหลังนี้ฉันจะไปเองแต่ว่าอย่ากล่าวหาฉัน อย่ากล่าวหาร้ายๆฉันตลอดเวลาแบบนี้เลยได้ไหมฉันขอละ
กล่าวหาเหรอเธอน่ะ เธอจะแสดงละครก็ได้นะและเธอจะหลอกทุกคนเธอก็ทำได้เลย แต่ว่าฉันน่ะรู้ความจริงว่ามันคืออะไรกันแน่ และเธอก็รู้ดีว่าฉันน่ะไม่ได้กล่าวหาอะไรเธอทั้งนั้นและฉันเองก็มีหลักฐาน ฉันจะเอาหลักฐานมาให้ทุกคนดู ลุงคะฟังนะฉันน่ะมีหลักฐานที่จะบอกว่าอันตราน่ะเขาเป็นคนที่แต่งเรื่องขึ้นมา แต่งเรื่องทั้งหมดเลย และพี่ชายของอันตราคุณราวัฒน์น่ะจะช่วยฉันเอง อันตราอยู่ในโลกของความหลอกลวงมาตลอดเวลา และความจริงแล้วฉันน่ะไม่เคยคิด ที่จะเอาหลักฐานนี้ออกมาให้ทุกคนได้ดูหรอกนะ และเพราะว่าฉันน่ะไม่อยากจะให้ทุกคนจะต้องมาเสียใจกับเรื่องนี้ ฉันคิดเอาเองว่าอันตราน่ะจะเข้าใจในสักวันหนึ่งแต่ไม่เลย อันตราทำให้ฉันไม่มีทางเลือกเกี่ยวกับเรื่องนี้ และฉันจะเอาความจริงออกมาให้ทุกคนได้ดู
Guddan นี่เธอพูดถึงอะไรของเธอเนี่ย Guddan
ลุงคะอย่าว่าฉันเลยนะ ฉันรู้นะว่าลุงเนี่ยจะเสียใจหลังจากที่ฉันบอกความจริงทุกอย่าง อันตราน่ะไม่เคยโคม่าเลย อันตราทิ้งลุงไปก็เพราะว่าตอนนั้นน่ะลุงไม่มีอะไร และเมื่อได้ข่าวว่าลุงน่ะกำลังร่ำรวยและอันตราก็กลับมา และที่สำคัญก่อนหน้านี้เธอทำเป็นแกล้งตายด้วยนะ อันตราน่ะไม่เคยรักใครเลย ลุงคะมีแต่เงินเท่านั้นที่สำคัญกับเธอ ตอนที่ลุงไม่มีอะไรเลย อันตราเลยตัดสินใจทิ้งลุงไปและตอนนี้ลุงมีทุกอย่าง อันตราก็เลือกที่จะกลับมาเพื่อมาเอาทุกอย่าง ใช่ไหมล่ะคะ และก็เพราะความโลภของอันตรา ก็เลยพยายามแย่งลุงไปจากฉัน อันตราเธอกลับมา ก็เพื่อมาจับลุง
Guddan พอได้แล้ว
ฉันรู้ว่าลุงจะเสียใจที่ได้ยินอะไรแบบนี้
Guddan หยุดสักที
ฉันอยากจะช่วยลุงจากความจริงที่น่าขยะแขยงของอันตราแต่พอแล้วล่ะอันตรา ตัวฉันจะไม่มีทางยอม ให้เธอกลับมาหลอกครอบครัวนี้อีกเป็นอันขาดเลย ฉันจะเอาความจริงออกมาไม่ว่ายังไงก็ตามคอยดู
Guddan หยุดได้แล้ว
ฉันเข้าใจว่าลุงเสียใจนะคะ แต่ว่าฉันไม่มีทางทนได้ที่มีคนมาโกหกหน้าด้านๆแล้วก็แสดงละครหลอกคนอื่นแบบนี้ ฉันจะไปเอาหลักฐานมา ตอนแรกฉันไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้เลย แต่ว่าอันตราทำให้ฉันต้องทำอะไรแบบนี้ เพราะว่าฉันไม่มีทางเลือกอีกแล้ว ลุงคะ ในนี้มันมีหลักฐานทุกอย่าง มันบอกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลยนะคะ และมันก็มีหลักฐานถึงอันตราด้วย หลักฐานอยู่ไหนนะ นี่ลุงคะฉันพูดจริงนะ เชื่อฉันนะคะฉันเก็บมันเอาไว้ในตู้นะแล้วมันก็หายไปนะฉันมีหลักฐานจับอันตราจริงๆ โอ้พระเจ้า มันหายไปไหนนะ
นี่ Guddan เธอได้ตั้งรหัสตู้เซฟหรือเปล่าล่ะ
ฉันก็ต้องตั้งสิธุรคา แต่ว่า
ก็ถ้าเธอตั้งเนี่ยก็ไม่มีใครจะมาเอาไปได้หรอกนะ แล้วหลักฐานมันจะหายไปได้ยังไงถ้าเธอตั้งรหัสน่ะ
ต่อไปสิ Guddan
แน่นอนสิ มันก็ต้องหายไปสิธุรคา ก็เพราะว่ามีคนมาขโมยมันไป อันตราขโมยมันไป ตอนที่ฉันตั้งรหัสอันตราก็อยู่ด้วยตอนนั้น ก็แค่นั้นแหละอันตราทำลายหลักฐานทันทีที่มีโอกาสเธอทำแบบนี้ทำไมฮะหลักฐานอยู่ที่ไหนฮะ อันตราเธอก็รู้ดีนะถ้าไม่มีหลักฐานทุกคนก็จะเชื่อว่าเธอท้องบอกมาเดี๋ยวนี้นะว่าหลักฐานอยู่ที่ไหน
Guddan
เธอทำอะไรต่ำๆแบบนี้เพื่อเงินได้ยังไงกันเนี่ยฮะฉันไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ
พอได้แล้ว Guddan นี่หนูพูดอะไรเนี่ย
ไม่ค่ะแม่ ช่างมันเถอะ Guddan จะพูดอะไรก็ให้พูดไปเถอะเพราะว่า Guddan เนี่ยเกลียดหนูมาก ที่บ้านหนูนั้นมันคือว่า
ที่นี่ไม่ใช่บ้านเธอ
ดีจังเลยนะ Guddan ได้พูดความจริงออกมาสักทีหนึ่งนะ Guddan ไม่คิดว่าหนูมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้เลยแล้วมันก็อธิบายให้ฟังแล้วว่าทำไมเธอ ถึงจะต้องกล่าวหาฉันอะไรขนาดนั้นด้วยนะ Guddan บอกว่าฉันวางยาพิษลงในอาหาร หลักฐานต่างๆแล้วการฆ่าธุรคาอีกนะ Guddan หาว่าฉันไม่รักครอบครัวกับอักชัดแล้วแล้วยิ่งไปกว่านั้นยังกล่าวหาว่าฉันแกล้งท้องอีกอย่างนั้นน่ะเหรอฮะ Guddan ความทรงจำที่ดีของฉันมาจากบ้านหลังนี้เท่านั้นเลยนะ แล้วฉันก็จะไม่ยอมให้ความทรงจำมันหายไปไหน หนูจะทนคำโกหกของ Guddan ไม่ได้อีกต่อไปหนูไม่อยากโดนใส่ร้ายฉะนั้นแล้วหนูว่า หนูควรจะไปจากบ้านหลังนี้ดีกว่านะคะ
เธอดราม่าเสร็จหรือยัง ถ้าเธอเสร็จแล้วก็รีบออกไปจากที่นี่ตอนนี้เลย
Guddan พอได้แล้ว Guddan ฉันเข้าใจว่าเธอกำลังลำบากใจอยู่นะ แต่วันนี้มันไม่ถูกต้อง เธอจะกล่าวหาอันตราแบบนี้ไม่ได้มันไม่ถูกต้องนะ Guddan ฉันขอร้องล่ะพอเลิกทำได้แล้ว ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
Guddan หนูไม่ควรทำแบบนั้น หนูกล่าวหาอันตราถึงเรื่องทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ย มันไม่ถูกต้องเลยนะ โอ้ อืม เฮ้ยอันนี้ นี่ทำอะไรเนี่ย นี่ปล่อยมือฉันนะ
คิดจะทำอะไรอีกล่ะ อันตราฉันรู้ว่าเธอน่ะขโมยหลักฐานของฉันไป แล้วเรื่องการท้องของเธอน่ะ ฉันก็รู้นะว่าความจริงแล้วมันคืออะไร เธอสองคนน่ะจะหลอกทุกคนเธอก็หลอกไปเถอะนะ แต่ว่าฉันบอกเลยนะว่าฉันไม่เคยเชื่อเลย และฉันก็รู้ดีว่า เธอทั้งสองคนน่ะอยู่เบื้องหลังเรื่องทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ เธอทำแบบนี้ไปทำไม ธุรคาเธอน่ะ เธอแกล้งทำเป็นหวังดีกับคนในบ้าน แต่ว่าเธอกำลังหลอกทุกคน ฉันน่ะหมดความเชื่อใจในตัวเธอแล้ว แต่ฉันไม่เคยคิดเลยนะไม่เคยคิดเลยจริงๆว่าเธอจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวได้มากมายขนาดนี้
ดีจังเลยนะ ฉันภูมิใจในตัวเธอจริงๆเลยเธอนี่พูดถูกมากเลยนะ เอาแบบนี้ก็แล้วกันเธอจะพูดอะไรของเธอก็พูดไปเลยแต่เธอไม่มีทางชนะแน่นอนเธอคิดว่าเธอฉลาดเธอคิดว่าเธอเก่งนักหนาแต่ความจริงแล้วน่ะมันไม่ใช่เลยนะ ไม่ใช่เลย และใช่ ฉันทำลายหลักฐานเอง ฉันเป็นคนขโมยมันไปเอง ฉันมีปัญหาไหม ถามสิว่าฉันจะทำยังไง ที่จริงแล้ว ฉันไม่เห็นรหัสผ่านหรอกนะเพราะมองไม่ทันแต่ฉัน สามารถเดารหัสผ่านได้อย่างง่ายดายเลยล่ะ <laughs> เนี่ยรู้ไหมเธอน่ะมันโง่มากๆเลยนะแล้วก็ไม่ยากเลยที่จะเดารหัสของเธอนะนี่ฟังให้ดีนะตอนแรกฉันใส่วันเกิดเธอแต่มันผิดฉันก็เลยพยายามใส่วันเกิดของอักชัดท้ายที่สุดมันก็ถูกต้อง ก็อย่างว่าแหละนะ เราเนี่ยควรจะใช้สมองไม่ใช่ใช้แต่หัวใจเท่านั้นเธอเชื่อมั่นในตัวอักชัดมากความรักของเธอน่ะ กำลังทำให้เธอพ่ายแพ้ Guddan
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเธอจะทำอะไรคนเดียวได้นี่ Guddan เธอน่ะตัวคนเดียวเธอจะสู้กับเราสองคนได้เหรอแล้วตอนนี้เราน่ะร่วมมือกันแล้วเพื่อทำให้คนทั้งบ้านเกลียดเธอเท่านั้นน่ะ เรารู้ว่าเธอน่ะจะว่าหมอคนนั้นก่อนใครเลยละ แทนที่จะจ้างหมอคนอื่น เราก็เลยแอบเปลี่ยนผลตรวจแทน ตอนที่เธอต่อว่าหมอประจำบ้าน เธอก็กลายเป็นคนโง่ต่อหน้าทุกๆคนน่ะ เธอน่ะเอาแต่พูดเรื่องความปรองดองนะ Guddan แล้วไงล่ะ แล้วไหนล่ะครอบครัวเธอ พวกเขาเชื่อใจเธออย่างนั้นเหรอนี่ Guddan เธอน่ะตัวคนเดียวแล้วนะ
เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะ ทำอะไรง่ายๆแล้วยอมแพ้ซะเถอะเพราะว่าฉันกลัวที่ความโง่ของเธอเนี่ยจะทำให้เธอซวยเองหลังจากนี้นะมันคงจะน่าเศร้า คงจะน่าเศร้ามากๆเลย เธอรักอักชัด และเธอเชื่อในตัวเขามากแต่เขาไม่เชื่อเธอเลย Guddan เขาไม่เชื่อเธอ
ความรักของฉันที่มีต่อลุง มันยังไม่เคยเปลี่ยน ฉันแค่แพ้อยู่ครั้งเดียวเท่านั้น
อืม
แต่ฉันก็ยังรักเขาเหมือนเดิม ความรักของฉันจะชนะในที่สุด อันตราถึงแม้ว่าเธอน่ะ
อืม
จะมาล้อเลียนฉันในตอนนี้ยังไงความรักของเราก็จะชนะ และฉันก็จะไม่ยอมให้ความรักของฉันแพ้ เกมสกปรกของเธอน่ะเธอสองคนเตรียมตัวไว้เลยนะว่ากำลังจะเจอกับอะไร ฉันน่ะ จะไม่ใช่แค่เปิดโปงเธอเท่านั้นนะแต่ว่าฉันจะบอกความจริงกับทุกคน แล้วก็ทำให้เธอทั้งสองคน โดนลงโทษให้ได้มากที่สุด เธอไม่คู่ควรที่จะอยู่ในบ้านหลังนี้หรือว่าสังคมนี้เลยเธอควรจะอยู่ในคุก และฉันจะไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอนจนกว่าฉันจะให้ตำรวจมาจับเธอ และฉัน Guddan อักชัดจินดานขอสัญญาเลย อันตรา เธอน่ะเป็นคนใหม่ในครอบครัวและเธอก็คงจะคิดสินะว่าฉันคงได้แต่พูดแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่เชื่อลองถามธุรคาดูสิ ว่าคนอย่างฉันน่ะชนะมาแล้วกี่ครั้ง และฉันน่ะก็ไม่ได้แค่พูดนะ ฉันทำลายศัตรูของฉันมาเสมอนั่นแหละ ฉันวางแผนที่จะเปิดโปงเธอสองคนจนได้ ฉันให้เวลาเธอวันหนึ่งใช่ไหมล่ะฮะ เธอมีเวลาถึงวันพรุ่งนี้และเธอก็จะต้องไปจากบ้านนี้พรุ่งนี้และอีกอย่างในครั้งนี้ ฉันจะไม่ไปส่งตัวเธอข้างหน้าบ้าน ฉันจะต่อว่าเธอแล้วก็ไล่เธอออกจากบ้านไปเลย หวังว่าจะเข้าใจนะ สิ่งที่ฉันจะทำกับเธอมันเป็นสิ่งที่เธอสมควรจะได้รับที่สุด และฉันหวังว่าเธอจะเข้าใจนะ
กล้าดียังไงมาขู่ฉันแบบนั้น ถ้าฉันทำลายหลักฐานนี่ Guddan ไม่มีทางทำอะไรฉันได้แน่นอน แล้วถ้าฉันทำลายหลักฐานนี่ล่ะก็ Guddan กับอักชัดก็จะแตกกันทันทีเลยล่ะ สองคนนั้นจะแยกกันตลอดไป
อย่าประมาท Guddan เลยนะอันตรา ทุกอย่างที่ Guddan พูดน่ะจริงทั้งหมดเลยล่ะ ยายนั่นพูดอะไรเอาไว้แล้ว เธอน่ะสามารถทำได้เสมอเลยนะอันตรา ถ้ายายนั่นท้าทายเธอขนาดนั้นแล้วล่ะก็ แสดงว่าเจ้าตัวน่ะจะต้องมีแผนอะไรอยู่แน่ๆเลยล่ะ
อย่าห่วงไปเลยธุรคา ก่อน Guddan จะทำอะไรได้เนี่ย ฉันจะทำลายหลักฐาน ฉันจะเป็นคนทำลายหลักฐานที่มี ทั้งหมดเลยล่ะคอยดูก็แล้วกัน
อย่างนั้นเหรอ แล้วพี่ชายเธอล่ะแต่เธอแค่คนทั่วไปยังพอว่า แต่นี่พี่ชายแท้ๆของเธอกำลังจะทำลายเธอนะอันตรา ถ้า Guddan ไปหาเขาใหม่แล้วก็เอเจน่ะก็เชื่อในพี่ชายของเธอมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วอันตราพี่ชายเธอน่ะ เขาน่ะจะต้องทำตามสิ่งที่ถูกต้องแน่ อันตราเธอตั้งท้องค่ะ
อันตราไม่เคยรักใครเลยนะคะลุง มีแต่เงินเท่านั้นแหละที่สำคัญกับผู้หญิงคนนั้น และฉันจะไม่ยอมให้เธอมาหลอกครอบครัวนี้อีกแล้ว ฉันจะเอาความจริงออกมาไม่ว่ายังไงก็ตาม ลุงคะ นี่ลุงทำอะไรเนี่ย ไม่เห็นเหรอว่าเลือดไหลอยู่นะ ลุงทำร้ายตัวเองทำไมกันคะ
แผลแค่นี้ มันยังไกลหัวใจแต่ฉันเสียใจมากกว่า Guddan มันทำให้ฉันต้องเสียใจในทุกๆวัน
ลุงคะลุง ลุงกำลังเจ็บปวดเพราะว่าฉันใช่ไหม ถ้าคำพูดของฉันมันทำให้ลุงต้องเสียใจแล้วก็ มาลงกับฉันสิจะทำร้ายตัวเองไม่ได้นะ
ฉันไม่ได้โกรธเธอนะ Guddan ฉันรักเธอต่างหากล่ะ Guddan ฉันรักเธอมากฉันไม่มีทางที่จะโกรธเธอลงหรอก
แล้วลุงเชื่อใจฉันไหมล่ะคะ
ฉันเชื่อใจเธอมากกว่าอะไรทั้งนั้น แต่ฉันเองก็รู้ด้วยว่าตอนนี้เธอกำลังรู้สึกยังไง Guddan เราสองคนกำลังเจอกับปัญหาที่ไม่จบไม่สิ้นสักที หลังจากที่เราสารภาพรักกันแล้วแต่เราก็รู้ว่าอันตราท้อง ทุกครั้งอะไรๆต้องมาขวางความรักของเราอยู่เสมอมักจะมีเรื่องอะไรผิดๆมาขัดขวางความรักเราเสมอแต่ว่าเรื่องพวกนี้ที่มันเกิดขึ้นมันทำให้ฉัน รู้สึกไม่สบายใจเลย แต่ฉันรู้อย่างหนึ่งว่าเรื่องนี้มันมีอะไรบอกเราเสมอ
อะไรเหรอคะลุง
มันบอกเราว่า เธอกับอันตรา ไม่มีใครผิดทั้งนั้นแต่ความรักของเรา มันแพ้แล้วล่ะ มันเป็นสาเหตุที่เรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้น ความรักมันแพ้ก็เพราะฉัน Guddan ถึงแม้เราอยากอยู่ด้วยกันแต่เราทำไม่ได้ ฉันขอโทษนะ
ลุงคะ ลุงได้พูดสิ่งที่อยากพูดแล้ว ถึงตอนนี้ลุงต้องฟังฉันบ้างแล้วล่ะค่ะเข้าใจไหม
หลังจากที่เราสารภาพรักกันเราก็ไม่ได้ใกล้ชิดกันเลย ฉันไม่มีอะไรจะต้องฟังแล้วล่ะ
ตาม ลุงคะลุง ฉันจะไม่ยอมให้ความรักของเราต้องแพ้นะคะลุง และฉันก็รู้มากๆว่าลุงน่ะเชื่อใจฉัน ปัญหาก็คือลุง ก็เชื่อใจอันตราด้วยเหมือนกัน เพื่อที่จะเปิดโปงความจริงเรื่องอันตรา เราจะต้องทำให้ลุงเห็นท่าแท้ของอันตราซะก่อน ฉันจะไม่ยอมให้อันตรามาทำร้ายหัวใจของลุงอย่างแน่นอน